เมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค กับการเสียแชมป์ของน้องบอมธีรภัทร์จากผู้ท้าชิงอย่างครามอนภัทรทำให้บอมจบแชมป์อยู่ที่ 130 สมัย เราจะมา recap เส้นทางของบอมในการเป็นแชมป์กัน โดยครั้งแรกที่บอมเป็นแชมป์ออกอากาศเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 โดยวันนั้นบอมได้โค่นแชมป์หนึ่งสมัยอย่างคุณบอย โดยบอมใช้เพลงคนที่รอคอยของแจ็คธนพล ซึ่งเป็นที่น่าพอใจกับกรรมการอย่างมาก ทั้งสำเนียงการร้องที่ชัดทำให้คว้าใจคณะกรรมการ และได้เป็นแชมป์ในที่สุด ในระหว่างทางการเป็นแชมป์อาจจะมีกระท่อนกระแท่นไปบ้าง แต่ก็ยังผ่านมาได้ จนมาถึงวันที่โดนโค่นแชมป์ในวันนี้ โดยบอมได้นำเพลงข้าวไม่มีขายของศรเพชรศรสุพรรณซึ่งเป็นเพลงที่ปราบเซียนอีกเพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่บอมก็ทำได้ดีในแบบของบอม แต่ข้อเสียของเขาก็คือความไม่สุดของเพลงนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ผู้ท้าชิงอย่างครามที่นำเพลงดอกไม้กับก้อนอิฐของเสรีรุ่งสว่าง เขาทำได้ถึงกว่าและจัดจ้านมากกว่าทำให้ครามได้เป็นแชมป์คนใหม่ โดยบอมจบแชมป์อยู่ที่ 130 สมัย มียอดเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ 3,703,600 บาท และบอมยังได้บริจาคให้กับผู้แข่งขันท่านอื่นๆ ที่ไม่สมหวัง รวมยอดบริจาคอยู่ที่ 546,000 บาท ถึงแม้บอมจะจบแชมป์ในวันนี้ แต่เชื่อว่าเส้นทางต่อไปทางค่ายอาจจะได้เห็นความสามารถของบอม และได้เป็นศิลปินในไม่ช้าแน่นอน หรือได้ทำตามความฝันอย่างที่เขาอยากทำก็ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณบอมธีรภัทร์ด้วยนะครับ